อ่าโอเคครับก็ขอสวัสดียามบ่ายเนาะ ของวันที่สิบแปดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูพรีเซนเตอร์แล้วก่อนคนสวยยี่เออ ยังไงต้องสวยไว้ก่อนอ่ะโอเคอันนี้เราจะมาให้ดูนะครับวิธีที่จะดูแลรักษาเจ้าไฟทอปเทอร่านะครับให้ดูต้นทุเรียนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เราให้ดูกันก่อนนะครับนี่ใบเหลืองหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ อาการเจอน้ำท่วมนะครับผม อ่ะทีนี้เราจะมาดูอ่ะ น้องคนสวยมาดูดิ
อะไรคะ
อ่านี่เป็นปุ๋ยใส่ลงไปเลยในน้ำนี่ใส่ลงไปในน้ำอ่าโอเคนี่คือเป็นปุ๋ย
อันนี้ค่ะ
เจ ซี หกสามสามเรานะครับผมที่มีสารไตรโคโรมาอยู่ในปุ๋ยในถุงนี้ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับผมเรา นำมาละลายน้ำประมาณสองกิโลนะครับต่อต้นนะครับหรือครึ่งโลประมาณเอ้ยโลครึ่งประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็มีประกอบไปด้วยก็คือ เจ้าแอคมี่ครับแอคมี่ก็เป็นช่วยดูแล
อันนี้
ทั้งเป็นเชื้อราทุกๆตัวนะครับและก็
กดอะไร
ป้องกันแมลงศัตรูพืชทาง ชั้นใต้ดินเรานะครับผมแล้วก็ไอ้
นิ้ว
เจ้าหิวสอนะครับผมมีหน้าที่ระบบกระชากรากนะครับผมทำให้รากใหม่ออกมา กระชากรากใหม่ออกมาให้หาอาหารได้เร็วนะครับเพื่อขึ้นส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปนำสิ่งดีๆขึ้นไปให้กับต้นนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมว่าอีกประมาณอีกสิบห้าวันเนาะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับว่าอาการเขาเป็นยังไงอ่ะตอนนี้เราจะใส่บัวแล้วอ่ะเท อันนี้ใส่อย่างละยี่สิบนะครับผมยี่สิบ สามสิบนะครับประมาณนี้ครับ
อันนี้ผสมไปแล้ว
ใช่อ่ะใส่แล้วเนาะอ่ะโอเค อันนี้คือน้ำปุ๋ยนะครับเราจะใส่บัวนะครับ ปุ๋ยเขาเป็นเคลือบสารไตรโคโรมามาให้เราเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะโอเคไหนล่ะ สวยอ่ะ บ๊ายบายจ้าโอเค